เอาเดี๋ยวอย่าไปหย่องนี่น้อง ด่านอะไรวะเนี่ย
ด่านหนึ่งด่านหนึ่ง
อันนี้คือด่านหนึ่งใช่ไหมอันนี้คือเริ่มใหม่เลยใช่ปะ
ใช่ใช่
ไหนวะ
ไป
ไปมาดิโอ้ยอย่าไปกลัว
ไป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 
วิ่งเลยเนี่ย Here we go.
อย่าไปหยอง <laughs> อุ๊ย
นี่ดู คนจริงก็ทำกันดู นี่เอารถเข็นมาวางไว้ตรงนี้ใช่ไหม นี่
อ่า
แล้วก็ไปหาของ
เอา
นี่เนี่ยเจอแล้วหนึ่งชิ้น โอ้โห
ไปไป เฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย ไอ้เหี้ย
โอ้โห โอ้โห ออฟช่วยกูที
เจโอ้โหหนักหนักโอ้ยโอ้ย
ถอยหลังไปถอยหลังไปถอยหลังไปถอยไป
ตัวหลังตัวหลังเออเออเออ
เฮ้ยต้องไปทางนี้ดิทางนี้ตามมาตามมาตามมาเดินเดินตามมาตามมาตาม
ไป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 เดินเดิน
รถอยู่ไหนอะ หันหลังอยู่อะมองไม่เห็นรถอะเอาอยู่นี่โอเคตามมาตามมา
เอา เอา นี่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 ไปไปไป โอ้
ยืดยืดยืดอนาล็อกเมาส์ยืดอนาล็อกเมาส์
ยืด
ยืดยืดโอเค
ยืดโอเค
เอาวางวางวางเบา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 
อ่าใช่ ระวังวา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 งโอเค อ่า
เอ้ย
ไปไป
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิขอจัดก่อนดิขอจัดก่อนดิไปนึง
โอ้เกือบดูก็ โอ้โหดูว่าเจริญ
เฮ้ยขอจัดก่อนดิ นี่โอเค
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
โอเค
อ่า
ของที่ของที่ของที่หาของต่อหาของต่อ
ไปไปไป
ไหนวะมีของอีกปะวะไหนอะ อย่าไปกลัวดิวะโอ้ผีเผลออะไรไม่มีหรอก
เดี๋ยวขอดูแมปแป๊บ เนี่ย
เปิดประตูเนี่ยเอาผัวชนไปเลยเอ้ยอะไรวะ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
โอ้ยโอ้ย
เอ้ย ตกใจประตูพังอีกแล้วว่ะออฟ
โอ้โอ้
แล้วรถจะไปไงอ่ะเนี่ย
รับผิดชอบเลยเนี่ย เอ้ยได้ได้
เฮ้ยมันล้ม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 
เจ้าของบ้านไม่รู้เรื่อง
อ่ะนี่ไง
ไม่เป็นไร
เรา
เราก็ทำเฉยๆไว้
มาหาของมีค่าใช่ไหมไม่เป็นภารกิจของเราเรามาลื้อบ้านเขาอ่ะ
ใช่ ใช่
เราถูกจ้างมาอีกทีใช่ไหม
ใช่ เฮ้ยโอ้ยตกใจ
โหแล้วอัปเกรดที่เราอัพไปตอนแรกก็ หมดเลยหายหมด
อยู่ไหนวะ
โอ้โหอันนี้อะไรอ่ะ
ไหน
เนี่ย
มันคือ อาจจะเป็นอันนั้นหรือเปล่า ถุงมือใช่ไหม
ถุงมือ
ใช่
อะไรวะแม่งเอ้ย
อ้าวไม่ใช่เหรอ
โอ้ไม่คุยกับมึงแล้วหาของขายดีกว่า
ของ
แทนที่จะเล่นไป กูก็คิดไม่ออกเหมือนกันวะ
เออ
โหมันเงียบเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าไปเล่นไปมัน ใครบอกว่าเกมเด็กเล่นมันไม่น่ากลัววะ น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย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  อะไรอะ อะไรอะ ไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะ เสียงอะไรเมื่อกี้เสียงอะไร
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ เหี้ยอะไรวะ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เฮ้ยพี่
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
เออตัวเหี้ยอะไร
ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรเอ้ยตัวไอ้ออฟตัวอ๋อโอ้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 ตัวอะไรตัวมันคือตัวอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัวเหี้ยอะไร เออ มันเข้าได้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ที่มันเข้าได้
เฮ้ย
มันเข้าได้
โอ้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  โอ้โอ้โอ้มันเดี๋ยว ไอ้เสียงมึงเป็นอะไรอ่ะไอ้ออฟเสียงมึงเป็นอะไร กูปิดประตู กูปิดประตู ปิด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  ปิดปิด ปิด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  หาของต่อ หาของต่อ หาของต่อแล้วกู หาของต่อก่อน หาไม่ไหวแล้วหาของ
ไอ้อยู่ดีไม่โดนเลยครอบหัวไม่รู้
เอ้ยเมื่อกี้มึงเป็นอะไรอ่ะมึงอ้วกอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
อยู่ดีไม่รู้เลยครอบหัว
ไม่เมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะสรุปมันคือตัวอะไร
เออมันตกคนอ้วกเลย
ดูดิดูพี่ดิน้องพี่หาตังค์ดูดิเฮ้ยเมื่อกี้กดอะไรอ่ะ
โอ้ยผมเลย กดคิวกดอะไรวะ
ฮะ
อ๋อดูแผนที่เหรอ
เออ
กดแท็บกดแท็บ
อ๋อแถบเหรอ
เออ
อ๋อมันเอาไว้ดูทางกลับได้
เออใช่
โอ้โหแล้วก็ไม่สอนกันตั้งนาน
ไอ้ใบแล้วมัน
I'll be back.
ไปแล้ว
อะไรอีกอะ
ไปแล้ว
ปิดประตูดิปิดประตูปิดประตู
ปิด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 
ปิดประตูดิไอ้ออฟไอ้เวรเอ้ย
เยอะปิด ปิดไม่ได้
ปิดประตูปิดประตูเอ้ยอ๋อตกใจหมดเสียงอันนี้
อ้าวยังไม่ตายเหรอ
ไม่มันเมื่อกี้กูไม่พูดอะไรมันเดินผ่านกูไปแบบ มันลอยผ่านกูไปแบบมันไม่ทำอะไรกูเลยอะนี่จะมาอีกแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ มาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้กูเหรอกูเหรอกูเหรอ ไปแล้วไปแล้วกูไปแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
กูไม่อยู่แล้ว กูไม่อยู่แล้ว รถอยู่นี่รถอยู่นี่ ตามมาตามมา เฮ้ยเสียงอะไรอะ ออฟ อยู่ไหนวะยังไงอะ
อ่ะ
ยังไงต่ออะ
ครบแล้วเหรอ
ไม่ยังไม่ครบเลยยังไม่ครบเลย
ยังไงต่อ
มันเดี๋ยวนะ เนี่ยต้องมาหาของก่อนอะ
เนี่ย 9,300 เลย 9,500เลยไม่ครบเหรอ
อะไรนะมันต้องเท่าไหร่อะ
เนี่ย9,300เนี่ย
ไม่ถ้าเราเอาเพิ่มเราก็จะเอาไปซื้อของได้ไงส่วนต่างไง
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ไหนวะ อันนี้เล่นได้ปะ
ไหนลองดูไหนลองมันเลือดมันยังไงวะตัวเนี้ย
มันคืออะไรอ่ะ เอ้ย <laughs> อ๋อไปไหนอะ ออฟ อ้าว ฮะ อะ
ええええ
อะไรอะ
えええ。
<laughs> เอ้า เหลือกูคนเดียวทีนี้ ต้องเอ้ยนี่ไงเอ้ย ตัวเบ้อเร่อเลย ตัวใหญ่มากไปเลยนะพี่พี่อย่ากลับมานะพี่ พี่อย่ากลับมานะพี่ ทำไมมันเงียบจังอะ โห2,000 2,200อะ มีอีกไหมมีอีกไหม อ๊อฟน้อง
โอ้ย ผมมาแล้ว
เฮ้ย
ผมมาแล้วโอ้ย
เฮ้ย
โดนอะไรเมื่อกี้กูโดนอะไร
โห มึงเห็นป่ะเมื่อกี้ตัวเบ้อเร่อเลย
เออ
เฮ้ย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 อะไรอะ
เฮ้ยไอ้ไปแล้ว ไป
อะไรอีกอะ
เอาไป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 แล้ว มัน เอาเยอะมา
ตัวเอ้ย
ปุ๊บปุ๊บ มันตกใจ
หัวจะปวดเลย แม่ง มันตอนแรกก็แบบมันคงไม่ได้ยินเสียงหรอกมั้งมันจะได้ยินเสียงในเกมจริงเหรอวะก็เลยลองดูแม่งได้ยินจริงๆด้วย แม่งเดินมาหยุดตรงหน้าเก้าอี้กูอะกูคิดในใจแบบ
เออ ใช่ใช่
ถ้ากูเอ่ยปาก
ใช่ใช่มันจับเสียง มันจับเสียงมันจับเสียง
นิดนึงมันไม่ทุบหัวกูเลยเมื่อกี้
ใช่ใช่มันจับเสียง
ไม่คืออันดับแรกอะ stamina เว้ย
เอา stamina ก่อนเลยเอาแบบไม่ต้องเอาแบบขึ้นไวๆนะเดี๋ยวจะขึ้นไวๆมันมีไหม
stamina เลยเพิ่ม stamina เลย
อ่ะโอเคเดี๋ยวนี้
อันนี้ยกของได้หนักขึ้น อันนี้เพิ่ม stamina อันนี้สองเองเอาไปเลย
เอาเลย
ใส่เข้าไปในช่องสี่เหลี่ยม อ่ะมาดูต่อ
โอเค
ทีนี้เอา อันนี้ก็ stamina นะเอา stamina เพิ่มไหมล่ะสองกล่องไปเลยไหม
เอาสองกล่องมาเลยอ่ะ
โอเค
เออไอเย็นน่าสน
คนละสองกล่องคนละสองกล่องไม่ตอนแรกมันจะมีรถเข็นขายด้วยรถเข็นเพิ่มสองคันไง
ไม่มี อ๋อ อ๋อเออใช่อาจ
เออไม่แต่ตอนนี้กูว่าไม่น่าจำเป็นอะคันเดียวก็ไม่เต็มนะตอนนี้
จะ อันนั้นเหรอ <laughs> ไป ต่อไป อ๋อ control F10 โอเคนี่ตามกล้องใช่ไหม
เออ
โอ้โห stamina ผมขึ้น60อ้าวไปทางไหนวะอ๋อ
ยังไม่ได้นี่เลยยังไม่ได้เปิดประตูเลยโอ้โห
<laughs> ยังไม่เปิดประตู
อยู่ดีๆก็ใจร้อนเฉยอะไรครับเนี่ย มันไม่มีอะไรหรอกโอ้ด่านแรกก็เมื่อกี้ก็เห็นไหมล่ะมันทำอะไรไม่ได้
เออ
อ่อนเหี้ยเออ
ใช่ ไอ้โคตรอ่อนเลยอะ
ขอหนักๆได้ป่ะตอนนี้ขอหนักๆ
โอเค
ไปเดินนำไปเลย ขอหนักๆแต่ว่าเดินนำไปเลยเดี๋ยวพี่รถเข็นรถให้
ไป ขอน้ำหนักอะอุ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอะ
อะไร
เสียงมันงัว มันดังมอมอมออย่างเงี้ย
เอาตั้งแต่เริ่มเลยเหรอจริงไหมเนี่ย เดินนำไปก่อนดิ
นี่นี่นี่ นี่ไงเสียงอะไรวะ
ไม่ใช่เสียงประต
เรื่องเสียงรถู อ๋อ ร้อนร้อนร้อน
มึงเอ้ย
ทำไมเสียงประตูมันเหมือน
ติด โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
กูตายกูหลอน
เลื่อนรถไหม
รถเหลือ26แล้ว
ฮะใช่เหรอ
เออเหลือ26
โอ้โหชนกันเองก็เลื่อนรถเหรอวะ
ไอ้เหี้ย ไอ้โอ้โหรถเข็นหรือรถถังเนี่ยชนแรงจังวะ
ของวาง 1,000 บาทเอ้ยอะไรอะ
นี่
เอ้ย
นี่ไง1,700
มันคืออะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกันตัวอะไรไม่รู้
เฮ้ยโอ้โหนี่มันกัมมันตรังสีไอ้ออฟ
มันทำให้ระเบิดเราตายไปแล้ว
ดูทรงแล้วถ้าเกิดมาระเบิดได้ก็น่าจะตายนะจากใจเลยนี่จากใจเลยผมเปิดล็อกเกอร์ได้ด้วย ไหนล็อกเกอร์ไหนมีล็อกเกอร์มีอะไรเอา โอ้โหคุณหลอกดาวไม่เห็นมีอะไรเลยล็อกเกอร์
อุ้ยอุ้ยผีเด็กไปอีกแล้ว
ปิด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 มาดิปิดประตูเข้ามาเออเปิดประตูมาดิ
ไปแบบ
เฮ้ยเฮ้ยของใหญ่ออฟของใหญ่เฮ้ยเด็กเฮ้ย
นี่
เอ้ยเอ้ย ออฟช่วยกูด้วย ออฟฮัลโหล
อ๋ออยู่ดิ
ช่วยกูด้วย
เบาเบาเบา ปิดเสียงเออ เบาๆนะเบาๆเบาๆพูดเบาๆหน่อย
มึงอะเสียงดังไอ้เวน
อ๋อ ฮะเสียงดังเหรออ๋อ ไปแล้วไปแล้ว
มันมาแล้วไอ้ออฟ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 
เอา ปิดปิดปิด
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมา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 
แอบควันแอบควัน
มันมามันมามันมา มันเปิดประตูเป็นปะวะ
ประตูนู้นประตูมันหนัก
มึงว่ามันเปิดประตูเป็นไหม
มันไม่มีแรง
ฮะ
ไม่น่าเป็น มันไม่มีแรง
ประตูนี่ที่เอาไว้ตอกติดกับไม้อะไรเงี้ย
เออมันพังมาไม่ได้เชื่อดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงประตูที่มันแบบเอาไว้ตอกติดกับไม้อะไรเงี้ยป่ะแบบเอาไว้ต่อของติดกันอะไรเงี้ย
ฮะ
อันนั้นตะปู
เล่นมุกอะไรเดี๋ยวผมไม่เก็ต
กูเหนื่อยเล่นเองแล้วก็มานั่งอธิบายเอง <laughs> ปวดหัวว่ะ
อ๋อแล้วมันตะปู อ๋อ
รถอยู่ไหนอะรถ
รถ อ่ะรถอยู่ไหน
ชิบหายแล้วห้องเนี้ยของดีมากเนี่ยห้องเนี้ย ไปเอารถมาก่อนไหม
พี่เอาพี่เอาเดี๋ยวผม
เออเนี่ยรถแล้วรถมันอยู่ไหนอะโห
เอาเอง ไป
รถแล้วรถอยู่ห้องไอ้ตรงที่ผีมันไปอะไอ้ออฟทำไม วะทำไมต้องเป็นกูเนี่ย
โอ้นี่สองคนวะ
เอ้ยมันคืออะไรวะ เฮ้ยมันคือพัดลมเหรอ ไอ้ออฟอันเนี้ย
พี่ อันนี้
มึงลองยกอันนี้ดิ
อะไร
เนี่ยมันคือพัดลมเว้ยมึงยกขึ้นแล้วมันเป่าปิวเลยอะ
นี่เอาดินี่
ออฟ
9,000อ่ะ
ทิ้งไม่ดีมันระเบิดใส่มึงนะเนี่ย
จริงเหรอ
เดี๋ยวดิปิดประตูก่อนเดี๋ยวปิดประตูก่อน
ไม่เป็นไรเราจะไม่ยอม มันระเบิดเลย
มันระเบิดได้เนี่ย 8,000 เลยเหรอ
ไม่ความจริงมันหมื่นกว่า
วางเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงเคลียร์กูก่อนเมื่อกี้มึงว่าไงนะ
นะ ความจริงมันหมื่นกว่า
ฮะ เหลือ 9,000 เหลือ
เอ
9,050
อก็คือผมทำเลยเมื่อกี้
ชิบหาย
ผมยกไม่ไหวมันหนักเกิน
มันแล้ว เมื่อกี้ไอ้โหลตรงนี้ไปไหนแตกไปแล้วเหรอ
ไม่ได้
เนี่ยไอ้นี่ก็เอาได้นะเนี่ยอันเนี้ย
โหลตรงไหน เอาเดี๋ยว เว้ย เอา ไอ้หัวโขก ไปเลยเราไอ้ยังบ้าเลยบ้า
เฮ้ย ไปอยู่แล้วกูไปอยู่แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ฮัลโหล ยังอยู่กันไหม ยังอยู่ไหมวะ น้อง โอ้โหเหลือแต่หัวกูก็ว่ามึงหายไปไหนมึงเหลือแต่หัวอีกแล้วทำไมชอบทิ้งพี่ไว้คนเดียววะน้องเป็นเพราะอะไรวะ ฮะต้องไปทางไหนอ่ะ ทางนี้หรอ ไปทางไหนต่ออ่ะ ไปยังไงอ่ะ ต้อง
Surprise, motherfucker.
เอ้ยเอ้ย อีเวน ตกใจหมด ออฟ อ๋อ มันตายแล้วออฟ เนี่ยอันเนี้ยคือถ้ามันตายมันจะ drop อันนี้เว้ยมอนน่ะ อะไรอีกอะ ไปแล้วเว้ยเอายังไงอะมัน เอ้ย เอ้ยเอ้ยมันมาแล้ว เงาอีกแล้วนะ เงาอีกแล้วนะทำไมชอบมาแบบนี้อ่ะไม่น่ารักเลยรู้เปล่า รู้แล้วกูรู้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เฮ้ย กูนึกว่าเสา ขามาเดิมเมื่อกี้ ฮะ มันไอตัวเมื่อกี้คือมันคือห้ามมองหน้ามันเหรอหรือไง เนี่ยแค่จะมาเอาตุ๊กตา โอ้ทำไมต้องทำร้ายกันด้วยวะโอ้กูเหนื่อย
โอ้ยเกิดแล้ว
มึงปล่อยกูเผชิญโชคคนเดียวอีกแล้วนะคืออันเนี้ยด่านสองอ่ะคือเราต้องไปอีกจุดหนึ่งเว้ยในแมปอ่ะ
โอ้ สองรอบ แล้วแต่
เราต้องไปอีกจุดหนึ่ง
ไม่ประเด็นคือทำไม แล้วประเด็นคือเรื่องผมเลยหนึ่งตัวละ
มานี่มานี่หันหลังหันหลังหันหลัง
เออมันเติมได้เลย
หันหลัง หันหลังดิหันหลังดิ
ไหนก็แดกไปแล้วเมื่อกี้
เฮ้ย
ก็คือเมื่อกี้กินไปคนเดียวเมื่อกี้
ไม่ ไม่ใช่หมายถึงเลือดเองอ่ะพี่สามารถแบ่งเลือดให้ได้ไม่ใช่มันทำยังไง
อ่ะแบ่งเลือดได้เหรอ มันแบ่งเลือดด้วยเหรอ
แบ่งได้นี่ไง
กดปุ่มไหน
นี่ไง นี่เอ้ยหันหลังไปหันหลังไปหันหลังไป
กดปุ่มไหน อ๋อ
หันหลังไปหันหลังไป
โอเค
หันหลังไป
มีเลือดเท่าไหร่มีเลือดเท่าไหร่ตอนนั้น
หันหลังไป เท่าไหร่ละตอนนี้เหลือเท่าไหร่ละ
30
เออพี่เหลือ40พอดีเลย
โอเค แล้วเราเติมเลือดยังไงอะ
แม่งเอ้ย ไม่ได้ยินเสียงจริงเหรอ
ฮะ
มันหัวเราะใส่อยู่เนี่ย
ไหนหัวเราะอะไร
กูได้ยินคนเดียวเหรอ
ไหนไม่ได้ยินเลย
คือ
เนี่ย
อะไร
แล้วไปชนผมทำไมเนี่ยอ่ะ
ไม่คือประเด็นช็อตเมื่อกี้ไอ้ตรงที่กูลากรถเข้ามาตรงเนี้ยใช่ไหมแล้วกูถอยหลังอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
แล้วกูชนอะไรสักอย่างตรงเนี้ย แล้วกูคิดว่ามันเป็นเสาที่มันไม่ใช่เสามันคือขามอน
จริงเหรอใช่เหรอ
เออเดี๋ยวโห
อ่า
รอบเนี้ยถ้าเราหาของไปช่อง2ได้เราก็จะยิ่ง
โอเค
ได้เงินไปซื้อของเยอะโอเคเราดูแมปเราต้องไปทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้เหมือนกัน
ได้ เอ๊ะตรงกลางมีตรงนี้มีอันหนึ่งพี่เดี๋ยว
ไหนอะ ใส่ดิ
ไอ้ระเบิดนี่ก็คือมันตายใช่ไหม
ใช่อะคือไอ้เมื่อกี้ไอ้ลูกกลมๆที่พี่บอกอะมันคือแบบ
บอลตายแล้วก็มันได้ตังค์เยอะไหมบอลอะ
ใช่มัน ได้ตังค์ 5,000 กว่าเนี่ยแล้วปากก็บอกพี่เล่น Thanatophobia ไหมเกมยังไม่รอดเลย
รอดอย่างเนี้ย อันนี้คืออะไรวะ lady เนี่ยมันเป็น checkpoint ป่ะตรงเนี้ยใช่ป่ะ
ใช่ไหม เออใช่ใช่ใช่แต่ว่าเราต้องไปหาของมากกว่านี้เราอยากได้เงินกว่านี้ไม่มอนใหญ่มันตายไปแล้วมันจะมีอีกเหรอมอนอะ
ไม่แน่ใจอาจจะมีอีกป่ะ
เอ้ยมันมาแล้วไอ้ออฟเห็นไหมน่ะ
เนี่ยมาอีกป่ะ
เงียบไว้เงียบไว้ เงียบไว้เฮ้ยไม่ได้ยินเหรอฮัลโหล เฮ้ยเขาไม่ได้ยินเราอ่ะเขาไม่ได้ยินเขาไม่ได้ยินเขาไม่ได้ยิน หรือเขาต้องเห็นเราวะแม่เราก็อยากลองซะด้วยสิไปดีกว่า ฮัลโหล
จะตายเมื่อกี้
เหรอ
เล่นเลยดึงเลยแหละ ตัวผีจับสแกร์เมื่อกี้ เนี่ยเอาแค่นี้จริง
แค่นี้แหละมันไม่มีตังค์แล้วอ่ะพอแล้วอ่ะมันไม่มีแล้วอ่ะพอแล้วเฮ้ย
บอกปะ เอาเฮ้ย
เอ้ยอ้าว
ไอ้เหี้ยต้องหาเอา10,000
เอ้าแล้วกูจะหาจากไหนอ่ะ10,000อ่ะกูเดินหาเมื่อกี้ไม่มีของเลย
10,000มีมันแสดงมันต้องมีที่อื่น
อ้าวได้ดีได้ดีไปไปไปเดินนำหน้าไปเลย
โอเคไอ้มาอีกแล้ว
เมื่อ ไหนอ่ะตัวไหนอ่ะ
ไอ้ที่มาอีกแล้ว
ตัวอะไรมาตัวอะไรมา
ไอ้ตัวมันยืนอ่ะเป็นตัว
อย่าไปมองหน้ามันนะ
เฮียห้ามมองอ่ะ
เออไอตัวยืดๆอ่ะถ้ามองหน้ามันดึงไปเลยนะ
เออเยี่ยเมื่อกี้โดนแน่แน่มาแล้วข้างหลังเลยนะ
นะ อ๋อไอตัวนี้มัน เสียงดังมันก็ไม่เป็นไรเว้ยไม่รู้ว่ามันต้อง trigger ด้วยอะไรอ่ะ
มันทำอะไร
มัน trigger ด้วยอะไรอ่ะ
ไม่แน่ใจ
เฮ้ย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 มัน trigger แล้ว อ๋อคือมันต้องเห็นเราเหรอคือมันต้องเห็นเราใช่ไหม อะไรวะเนี่ย แล้ว ต้องไปหาของตรงไหนอะฮัลโหลฮัลโหลวู้
เฮ้ยอยู่ไม่ได้ ยังมีชีวิตอยู่ไม่ได้ โอเคโอเคมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
วู้ ยังอยู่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 
ไอ้เดี๋ยวก็ตายอ่ะ
ยังอยู่
ไอ้เดี๋ยวก็ตายหาไปแล้ว
เออ เราสองคนตอนนี้คือโดนสับทีเดียวก็คือม่องอะ
ประเด็นคือ
ไอออฟอย่าเปิดประตูบานนั้น
อ่ะ เดี๋ยวจัว มันต้องไปตรงไหนวะ
ไม่แล้วประเด็นคือจะหาเงินยังไงให้ได้หมื่นวะ
มันต้องมีที่อื่นอะเดี๋ยว แมปมันก็มีแค่นี้นะวะ
นั่นน่ะดิ
มันต้องไปฝั่งนี้อ่ะ เนี่ยมันให้บังคับไปฝั่งนี้
ลองไปทางเดิมดูไหม
อันนี้คือทางไหน
เอออะไรอะ โลออฟ หัวอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้โหเห็นแล้ว เห็นแล้วเหมือนเห็นแล้ว โอ้ยเอาเอ้ยแล้วเหลือคนเดียวอีกแล้วประเด็นอะมาดิเข็นรถชนเลยเว้ยมาดิเข็นรถชนเลยเว้ย อ๋อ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  ทำไมพี่ชอบแคมป์จังเลยครับ มาดิโหล ไปแล้วโว้ยไปแล้ว โอ้งั้นไม่มีอะไรแล้วชิว อย่าไปกลัวโอ้ของแค่นี้วิ่งเลยแล้วกันไหนวะ เอ้ย อีกแล้วอ่ะไม่ชอบเลยอ่ะเสียงเนี้ย เอ้ย ใช่ใช่ไหม ใช่ใช่ปะ ใช่ไหมล่ะ เห็นนะ ใช่หรือเปล่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าอย่าอย่ามึงอย่านะมึงอย่านะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไหนอะไป โอ้ย ทางไหนอะ ต้องไปทางไหนอะ โอ้ มันอีกแล้วอีกแล้วอยู่ไหนอะทีเนี้ยอยู่ทางไหนอะ อ๋อเห็นแล้วอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม ฮะแน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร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 อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้รู้อันนี้คุ้นมากคุ้นมากอันนี้คุ้นมากเลย คุ้นไหมล่ะ แหม คุ้นหน้าคุ้นตากันแหละอันเนี้ยใช่ไหม ไปไหนแล้วล่ะ หาเงินยังไงให้ครบ10,000เนี่ยทีเนี้ย มีแต่ต้องนิวเกมหรือเปล่าไม่มีของให้กูแล้วเนี่ย 4,000นึงอ่ะเฮ้ย อันแน่ ใช่ไหม อันนี้ใช่ใช่ไหม ชัดมากเลยนะ ฮะจะ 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 เออ เฮ้ยทำไมอยู่นานอ่ะ ทำไมอยู่นานอ่ะฮัลโหล เออ ทำไมมันอยู่นานอ่ะรอบเนี้ย เนี่ย ใช่ปะ ใช่ไหมอ่ะอันเนี้ย อ๋อหลอดไฟ โอ้โหแม่งเอ้ยกูหลอนหลอดไฟ เนี่ยอันเนี้ยชัดเลย ใช่ไหม อันนี้ชัดมากๆแล้วนะ เนี่ย เห็นปะ เห็นใช่ไหม ตอบ ใช่ใช่ปะ ชัดกว่านี้ไม่มีแล้วนะ มึงไม่สิงกูเลยอะ ไอ้เวน ไม่มีอะไรแล้ววะ แม่งเอ้ยมึงอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห พี่ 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 ฮัลโหลวู้ วู้ฮู้ วู้ฮู้อันนั้นแน่ เฮ้ย ขอเริ่มใหม่ได้ป่ะแบบหาเงินไม่ได้แล้ว10,000อะ
คือแบบอะไรครับเนี่ย game over
คือแบบ
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
อ้าวอะไรอีกอะ
อ๋อมันไอเนี้ย เดี๋ยว
อ๋อต้องลุกอ๋อนี่ไง มาดิมาดิมาดิวะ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 
หนักจัด
มาดิวะ นี่นี่
นี่นะฮะ
นี่นี่
นี่มา
นี่ไงมาดิมาดิมาดิ
วิ่ง
มาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดาบหายดาบหายได้เฮ้ย
เอาดาบพี่หัก ดาบพี่หัก
ดาบหาย เฮ้ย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 เออ
ปานมาดิ
ปานบริโฮด้ากับวนท่าที่หนึ่ง
ว่า นี่
แสงจันทร์กระจ่างส่องนำทางสัญจร
จน เจ็บ ป้า
เจอปานคาราอ้อ
นี่นะบ้า อ่ะไปต่อ
โอ้ อะไรวะเนี่ย
เกมอะไรนะ
แม่งเอ้ยปวดหัววะ
ไป
หาเงินไงให้ครบ10,000วะ กูเล่นแล้วกูท้อ